ล่าสุดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ เชิญชวนท่านผู้ชมเที่ยว 4 วัด 1 วังเมื่อครั้งต้นกรุงศรีอยุธยานะคะ ล่าสุดค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ คุณสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล ได้เป็นประธานเปิดพิธีการจัดงาน 4 วัด 1 วัน เมื่อครั้งต้นกรุงนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะ การเปิดงานซึ่งเปิดไปแล้วเรียบร้อยที่วัดพระรามตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ในงานเนี่ยก็มีหลายท่านเข้าร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นนะคะ ท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวร ท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม คุณพนมบุตรจันทรโชติท่านอธิบดีกรมศิลปากร คุณนิวัฒน์รุ่งสาคร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณสุกัญญาเบานิดนะคะผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 3 พร้อมด้วยภาคีและเครือข่ายทางวัฒนธรรมแล้วก็สื่อมวลชนนะคะ เข้าร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ ภายในงาน 4 วัด 1 วันเมื่อครั้งต้นกรุงนะคะ มีการแสดงและกิจกรรมด้านศิลปะวัฒนธรรมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงโขน การเล่นละครย้อนยุคนะคะ มีการละเล่นการสาธิตช่างฝีมือ การจัดงานครั้งนี้มุ่งหวังที่จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ กระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับงานนี้เนี่ยจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 17 พฤศจิกายนนะคะ ที่วัดชัยวัฒนาราม วัดราชบูรณะ วัดมหาธาตุ วัดพระราม และพระราชวังจันทร์เกษมนะคะ ย้ำอีกครั้ง 4 วัดก็คือวัดชัยวัฒนาราม อันนี้ดังมากใครที่เคยดูเรื่องอเจ้านะคะ ก็เป็นวัดที่มีพระปรางเนี่ยสวยมาก วัดราชบูรณะวัดนี้ก็สวยเป็นวัดที่มีตำนานเรื่องของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ด้วย
ครับ
ลงไปในพระปรางเนี่ยก็จะมีเหมือนแบบโกดังนะคะเป็นแบบอุโมงค์ที่เมื่อก่อนเนี่ยเก็บสมบัติเก่าของกรุงศรีอยุธยานะคะ วัดมหาธาตุวัดพระรามนะคะ ส่วนหนึ่งวังก็คือพระราชวังจันทร์เกษมนะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ คอนเซปต์นั้นเขาจัดขึ้นภายใต้แนวคิดย้อนเวลาส่องวิถีปลุกแสงสีพระนครศรีอยุธยานะคะ เชิญชวนสัมผัสมนต์เสน่ห์วิถีไทยของกรุงศรีอยุธยาในช่วงต้นกรุงนะคะ ก็เป็นยุคที่ประวัติศาสตร์เนี่ยก็มีความรุ่งเรืองมากที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรม การค้าการขาย วิถีชีวิตของผู้คนในยุคนั้นนะคะ มีความสุขมีเสน่ห์ รายละเอียดเป็นยังไงอยากให้ทุกคนเนี่ยไปร่วมกิจกรรมด้วย แล้วก็จะมีกิจกรรมการแสดงการละเล่นนะคะ การประดับไฟ Lighting Art Installation นะคะ และ Projection Mapping โบราณสถานอันทรงคุณค่านะคะ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ไปชมกัน สวยมากท่านผู้ชมดูภาพ และไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ภายในงานเนี่ยยังมีการประดับตกแต่งให้โบราณสถานเนี่ยมีไฟประดับโอ้สวยไปถ่ายรูปกันได้นะคะ เพื่อย้อนเวลาไปสัมผัสบรรยากาศมนต์เสน่ห์เมื่อครั้งต้นกรุงศรีอยุธยาในยามค่ำคืนนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศลนะคะ เปิดเผยว่านี่เป็นหนึ่งในนโยบายวัฒนธรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วใช้เป็นทุนทางวัฒนธรรมที่เรามีอยู่แล้ว เอามาผลักดันนะคะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นนโยบายหลักที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยพยายามที่จะผลักดันแล้วก็ดึงการท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว อย่างการจัดงานนี้เนี่ย4 วัด 1 วังเมื่อครั้งต้นกรุงนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้มาร่วมงาน เพราะว่านอกจากมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แล้วนะคะ ในงานยังมีการออกบูธของอาหารในภูมิภาคนะคะ แล้วก็มีสินค้าต่างๆ มาให้เลือกซื้อมากมายค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะคะ ที่มาวันนี้แล้วคิดว่าก็ประทับใจก็อยากจะให้บอกต่อให้กับเพื่อนๆได้มาเที่ยวกันนะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนชวนครอบครัวนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้มาค่ะ ยังมีเวลาอีกหลายวันนะคะ ก็จัดถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ค่ะการมาเที่ยวค่ำคืนยำบริษัทยามค่ำคืนเนี่ยก็จะทำให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยมีการได้มาหยุดพักได้มารับประทานอาหาร ได้มาแบบทำกิจกรรมรวมถึงเมื่อก่อนเนี่ยค่ะทางอยุธยาเองด้วยความที่ใกล้กรุงเทพเนี่ยก็จะมาแล้วกลับอะค่ะตอนนี้ก็ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะก็คือมาแล้วเที่ยวเสร็จก็นอนพักแล้วก็ทานอาหาร อย่างที่บอกค่ะ ทางกรมเองเนี่ยก็จะต่อเนื่องให้จนถึงต้นปีหน้าค่ะอันนี้เบื้องต้นแล้วก็ยังมีเราก็จะช่วยโปรโมทในส่วนของพิพิธภัณฑ์ที่นี่สวยงามมากนะคะแต่คนอาจจะยังไม่รู้จักเท่าไหร่
ตั้งเป้าไหมคะว่า9 วันนี้จะแบบสร้างรายได้ให้ชาวอยุธยาประมาณเท่าไหร่ในด้านการท่องเที่ยวค่ะ
จริงๆตัวเลขอ่ะยังไม่ทราบแต่เมื่อกี้ฟังจากท่านอธิบดี เมื่อวานนี้มีกี่คนนะคะ
10,000
7-8 พันคนนะคะสำหรับการซื้อบัตรแต่จริงๆอาจจะร่วมหมื่นเพราะว่ามีที่เข้าฟรีด้วยก็หวังว่าจะฮอตอย่างนี้ทุกๆวันนะคะค่ะ
ก็เชิญชวนไปเที่ยวกันได้นะคะ งานยังมีตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะคะ จนถึง 17 พฤศจิกายน เพราะว่างานเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ 9 พฤศจิกายน แล้วอ๋อนี่คุณพระอ๋อไม่ใช่คุณแซค
คุณแซค
เป็นนักข่าวผู้ประกาศข่าวของเรานะคะ ก็ลงพื้นที่ไปทำข่าวด้วย ย้ำอีกครั้งนะคะ 4 วัด 1 วังเมื่อครั้งต้นกรุงนะคะ วัดชัยวัฒนาราม วัดราชบูรณะ วัดมหาธาตุ วัดพระราม พระราชวังจันทร์เกษมนะคะ งานเนี่ยก็จะมีขึ้นตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
อ่ะพี่ม้วย
ค่ะ
พาเที่ยววัดเที่ยววัง